มาดู Civic นางฟ้าครับ คันนี้วิ่งแค่ สี่หมื่น โลครับ เป็นรถมือเดียวป้ายแดง ต้องบอกว่ายังไม่เคยเห็นสภาพอะไรที่ใหม่ขนาดนี้นะครับ คันนี้เนี่ยบอกเลยว่าเจ้าของซื้อเงินสดมานะฮะ บ้านลูกค้าอยู่ในกรุงเทพกลางเมืองเลยนะครับ ต้องบอกว่าที่บ้านเนี่ยไปซื้อที่บ้านเนี่ยคือรถประมาณเกือบสิบคันนะฮะ นี่เป็นรถที่เขาชอบมากๆนะครับ แล้วก็เขาเก็บรักษาไว้อย่างดีในโรงรถครับ คันนี้เป็น HONDA Civic ปี สองพันเก้า ครับ เขาเรียกว่า Civic เอฟ ดี นะ Minor Change ก็จะเป็นกระจังหน้าโครเมียมขนาดใหญ่รวมถึงไฟเนี่ยจะเป็น Minor Change หมดแล้วนะครับ คันนี้เป็นตัวท็อปนะ หนึ่งจุดแปด อี นะฮะ เอ เอส ครับ ตัวนี้เนี่ยบอกเลยว่าจุดเด่นของตัวท็อปก็จะมีระบบ Cruise Control แล้วนะฮะ มาดูต่อครับด้านหน้าครับ ตัวนี้ต้องบอกว่าเป็นเขาเรียกว่า Civic นางฟ้าสวยมาก เป็นโฉมที่สวยจนถึงทุกวันนี้แล้วแต่งยังไงก็สวยนะ รุ่นนี้ของแต่งเยอะมากนะครับ ด้านหน้าเนี่ยถ้าตัวท็อปจะมีไฟตัดหมอกนะครับ ไฟต่างๆ ผมบอกเลยว่าเป็นไฟรมดำแล้วนะครับ ตัวนี้จะเป็นไฟหน้าแบบรมดำจะสวยแล้วนะ เป็น minor change นะครับ โหแล้วได้สีขาวนะ เป็นรถที่แบบโอ้โห ถ้าได้สีขาวเงี้ยหายากจริงๆนะ แล้วคันนี้แค่ สี่หมื่น โล มีประวัติการเข้าศูนย์ตลอดครับนะ มี book service ต่างๆนะครับ แล้วที่ผมชอบที่สุดคือผมเอาเครื่องวัดสีจิ้ม สีเดิมทั้งคันครับ ไม่เคยทำสี คือเป็นอะไรที่แบบโห ผมผมไม่ทำนะคันนี้ผมขอขายแบบเดิมๆเลยนะ เพราะว่ามันหายากจริงๆสภาพที่มันเดิมขนาดนี้นะ แบบไม่เคยทำสีนะ แล้วก็ในส่วนของทะเบียนครับ ทะเบียนเนี่ยตั้งแต่ออกรถเลยนะ เป็นหมวดเก่าครับ สองห้าหนึ่งสาม เลขนี้สวยให้ไปด้วยนะครับ มาดูด้านข้างครับ นี่ฮะ เป็นสี่ประตู สวยๆนะ ดูสปอร์ตมากๆ ตัว E ตัวท็อปเนี่ยจะได้ล้อแม็กห้าก้าน ตัวขอบจะอยู่ที่ สิบหก นิ้วนะฮะ มาพร้อมกับยางโยโกฮาม่าครับ ยางโยโกฮาม่าคุณดูดอกยางก่อน นี่ฮะ เขาไม่ได้เปลี่ยนมาหลายปีแล้ว แต่ว่านี่ยังมีขนอยู่เลยนะครับ คือรถไม่ได้ใช้เลย ยางปี ยี่สิบ ครับ ดูยางเนี่ยปี ยี่สิบ แต่ใหม่กิฟนะครับ ด้านข้างก็มีริ้วรอยบ้างนะ รอยสีผมไม่ทำนะ มีริ้วรอยแบบเนี้ย รอยสกินกระเทาะ รอยแบบเปิดไปเฉียวๆอย่างเงี้ย ผมให้ดูเลยว่ามันเดิมจริงๆนะครับ ตัวท็อปจะมีไฟเลี้ยวในตัวที่กระจกมองข้างครับ แล้วก็ปรับพับไฟฟ้าได้หมดเลย สังเกตฟิล์มไหมฮะ ฟิล์ม วี คู ครับ ฟิล์มตัวนี้จะออกสีเขียวนะ เป็นเอกลักษณ์ของฟิล์ม วี คู ซึ่งราคาฟิล์ม วี คู แพงนะ แพงเลยแหละ แต่ว่ากันร้อนได้ดีครับ ตัวนี้มีอะไรอีกก็ด้านข้างก็เดิมๆหมดเลย นี่มาดูความเดิม นี่จะเป็นมาจากศูนย์นะ ผมต้องบอกก่อน ถ้าเกิดชิ้นนี้เราทำสีไปเนี่ย ตรงนี้จะหายไป มันเป็นสติกเกอร์ที่มีตั้งแต่ศูนย์แล้วนะครับ นะ อันนี้ยังคงความเดิมอยู่นะฮะ เป็นไงสวยไหมตัวนี้ได้ดิสเบรกสี่ล้อนะ สำหรับตัว Civic Minor Change นะฮะปีศูนย์เก้าเนี่ยจะได้ไฟเหลี่ยมแล้ว ตัวแรกจะเป็นไฟกลมไฟกลมจะปีศูนย์หก ศูนย์เจ็ดนะครับถ้าปีศูนย์แปด ศูนย์เก้า สองพันสิบเนี่ยจะได้เป็นไฟเหลี่ยมนะครับตัวนี้เราบอกว่าพัฒนาให้สวยขึ้นกว่าตัวไฟกลมนะครับ ปลายท่อยังเดิมๆอยู่เป็นปลายท่อคู่โครเมียมนะฮะมีรอยนิดนึงนะนี่มีนิดเดียวนะฮะผมขายเดิมๆนะเจ้าของบอกไม่ได้ทำสีคือไม่มีชนหนักแน่นอนมีแค่แบบบางทีถอยเข้าบ้านบ้านเขารถหลายคันก็มีจิ้มมีแตะเบาๆนะครับ โอ้สวยจริงนะคันนี้ผมบอกเลยว่า ชอบอะเอาจริงเป็นรถที่สวยอมตะนะครับ เป็นผมว่าตรงนี้เก็บได้เลยอะสะสมได้เลยครับรุ่นนี้นะ โอ้โหชอบมากนี่ ผมซื้อด้วยใจรักนะอันนี้บอกเลยว่าซื้อแพงนะซื้อเท่าราคาขายในตลาดอะพูดง่ายๆนะครับ นี่ฮะโครงสร้างเดิมสนิทนะครับไม่มีทำสีนะ คุณดูดิแห้งสนิทเลยสติกเกอร์เม็ดอาร์คต่างๆนะครับ นะแล้วก็พรมต่างๆอะไรนี่เดิมหมดอะอ่ะดูน็อตเลยนี่มาทางนี้นี่น็อตอยู่นี่ ไม่แกะนะครับน็อตไม่แกะเลยนะครับ หายากอ่ะเดี๋ยวรื้อให้ดู ไอเนี้ยเดิมๆนะของ Civic เป็นเป็นถาดถาดวางของจะรื้อให้ดูเลย ว่ามันใหม่ขนาดไหนอ่ะ บอลส่องให้ดูดิว่า พื้นมันใหม่มากนะครับ ยังไง เปิดให้ดูครับว่ามันใหม่จริงครับ ดูเข้าไปข้างในเลย ใหม่ไหม ยางไม่เคยลงอยู่แล้วนี่ดูอุปกรณ์ต่างๆอ่ะเดี๋ยวถ่ายนี้ก่อน แม่แรงบล็อกขันล้อนะครับผมยกยางให้ดูครับนี่ฮะ คุณดูดิยางกู๊ดเยียร์ใหม่ๆนะครับ สะอาดมาก นะผมซื้อมาผมไม่ต้องทำอะไรเลยคันนี้ผมขายแบบนี้แหละและนี่ ผมยกให้ดูครับคุณดูความใหม่เขาดิ เนี่ยใหม่มากอ่ะนะมีแค่ตกฝุ่นเท่านั้นเองนะผมรีวิวได้เลยรถเขาสะอาดอยู่แล้วมีคนดูแลรถนะครับ ในบ้านมีเป็นสิบคันครับ นะ ที่ขายเนี่ยเพราะว่าอะไรรู้ไหมมีรถคันเข้าใหม่อีกแล้วนะฮะมันไม่พอแล้วครับ นะจริงๆเขาก็ไม่อยากขายหรอกเพราะมันได้ไม่เยอะนะครับแต่ว่า ผมก็ต้องขอซื้อให้ได้ครับเพราะว่าสภาพแบบนี้นี่ ไม่รู้จะหาที่ไหนแล้วนะครับ เนี่ยเดิมสนิทเลยอ่ะยังเลอะๆยัง แห้งๆอยู่เลยนะครับ อ่ะ มาดูต่อฝั่งขวานะนี่สติ๊กเกอร์ นะ ที่มีมาตั้งแต่ศูนย์นะครับ นะมีริ้วรอยบ้างแต่ไม่ทำสีนะสีบางสวย ฟิล์มสวยนะครับกระจก กระจกมองหลังเนี่ยมันจะมีความเป็นอมฟ้าหน่อยนะครับเดิมๆของเขาเลยนะครับ นี่กระจกทุกบานเนี่ยปีศูนย์เก้าหมดเลยนะเนี่ย เป็น Honda หมดเลยอะนะฮะต้องบอกว่าสวยจริงนี่ ความเดิมเขาคือหนังเดิมๆไม่มีหุ้มใหม่ ดูสวิตช์ดิไม่มีรอยเลยอะ สวิตช์ออโต้ central lock มีมาให้กระจกมองข้างกว่าพับไฟฟ้ามือจับสีเทาไม่มีถลอกปกติตรงนี้ชอบถลอกเพราะว่าเวลาเรามีวงมีแหวนต้องผลักประตูนะ ช่องวางของต่างๆสวยนะครับ scuff plate Civic นะ พลาสตรงพลาสติกใหม่นะครับผมรื้อพื้นให้ดูพวกแป้นเบรกต่างๆเป็นคันเร่งนี่ คุณดูพรม Civic โลโก้ ยังใหม่ๆอยู่เลยนะครับ เนี่ยไอตรงที่ดึงฝาท้ายกับถังน้ำมันใหม่ไหมโคตรใหม่นะครับ โอ้โหคันนี้นะ ซื้อไปสะสมได้เลยนะ ไป restore เอาเองเลยนะตัวนี้บอกใหม่มากคอนโซลไม่มีรอยนะสวยๆแล้วก็ตรงนี้น่าจะเป็นพวกเอ่อ reset ไอตัวเรือนไมล์นะตั้งค่าเรือนไมล์ช่องใส่ของอันนี้ก็เป็นช่องใส่ของเหมือนกันกุญแจของตัว E ตัวท็อปเนี่ยเขาจะเป็นกุญแจรีโมทนะครับ มาดูความใหม่ของพวงมาลัยครับพวงมาลัยเนี่ยเดิมจะเป็นหนังเจาะรูแบบนี้อ่ะปอนไล่รอบๆวงไปเลย คือผมอยากให้เห็นว่ามันใหม่จริงๆครับ นะแล้วสะอาดแบบนี้เลยนะผมบอกก่อนผมซื้อมาเนี่ยไม่ต้องทำความสะอาดเลยเขาดูแลรถดีมากนะครับปุ่มเนี่ยปกติจะลอกแล้วนี่ cruise control นะ รุ่นท็อปสุดตัว Minor จะให้ cruise control มาแล้วนะครับ คุณดูโลโก้ Honda ลอกไหมไม่ลอกอ่ะ มีแอร์แบ็กนะตัวนี้มีแอร์แบ็กคู่หน้าครับ นี่ฮะด้านซ้าย เป็นไงปุ่มไม่ลอกนะ ก้านไฟเลี้ยวต่างๆใหม่นะครับ นะปัดน้ำฝนอยู่ซ้ายมือ และเอกลักษณ์ของรุ่นนี้ก็คือไฟ เรือนไมล์สองชั้นครับ ด้านล่างเลขไมล์ สี่หมื่นเก้าพัน โล นะข้างล่างจะวัดรอบครับ ด้านบนจะเป็นดิจิตอลบอกความเร็วนะเห็นไหมศูนย์กิโลเมตรต่อชั่วโมง บอกเลยว่าเท่มากนะครับคือเรือนไมล์สวยมากนะครับแล้วก็นี่บอกน้ำมัน บอกความร้อนนะฮะ โคตรสวยคอนโซลต่างๆใหม่ ไปดูต่อวิทยุก็เดิมๆครับ นะหน้าจงหน้าจอคมชัดนะแล้วก็ใส่ซีดีได้หกแผ่นนะเนี่ยใส่ซีดีหกแผ่นนะแล้วก็วิทหน้ากากวิทยุสวยๆเลยนะนี่โครเมียมมีความเงาสีเทาเนี่ยมีความเข้มคมชัดนะครับแล้วก็รองรับ เอ็ม พี สาม สำหรับตัว E ตัวท็อปสุดจะเป็นแอร์จอแล้วนะฮะถ้าเป็นตัว Minor Change จะเป็นแอร์ดิจิตอลแล้วนะครับมีบอกระดับลมแอร์บอกอุณหภูมินะฮะนี่หมุนลมแอร์อยู่ตรงนี้หมุนอุณหภูมิอยู่ตรงนี้นะฮะ ลากลงมาครับ ช่องใส่ของช่อง power outlet ครับชาร์จไฟ นะครับนี่ฮะช่อง เอ ยู เอ็กซ์ ครับตอนนั้นเป็น เอ ยู เอ็กซ์ เนาะต่อเสียงเข้าจากกับมือถือเรานั่นเองนะครับ ดูดิหัวเกียร์ใหม่มากนะครับโคตรใหม่เลยอันนี้เป็นช่องใส่ของใช้ได้ปกติคุณดูดิสะอาดด้วยข้างในนะ สีเงินครับ โครเมียมเงา หนังไม่ลอก หัวเบรกมือไม่ถลอก ปุ่มเปิ่มอะไรสวยงาม เทใส่ของเป็นไง คุณดูดีใหม่ไหม มัน คือถ้าคุณถ้ามันได้กลิ่นได้นะผมจะบอกเลยกลิ่นมันมันเป็นกลิ่นหนังของ Honda Civic แบบเดิมๆจริง ช่องใส่ของกว้างๆแบบนี้ครับ สะอาดนะ นี่ฮะ ที่เท้าแขนไม่ได้ดำเลยนะครับ นะ แล้วไปดูต่อ นี่ฮะ คอนโซลด้านหน้าสวยๆนะครับ โอ้โหเป็นไง เบาะหนังเนี่ยจากโรงงานนะครับ สวยมากนะ ตึงเปี้ยะนะ ไม่ล้ม มาดูคนขับหน่อย หัวหมอนเจาะรูนะครับ โคตรใหม่เลย ยังไม่พอ ผมจะให้ดูเบาะประวัติศูนย์ คือลูกค้าเนี่ยก็ต้องเข้าศูนย์ตลอดอยู่แล้วนะครับ ศูนย์ Honda เพียงแค่ว่า เอ่อ ไม่ค่อยได้ใช้เท่านั้น นี่ ตรงนี้ book service นะฮะ แล้วก็เนี่ยพวกป้ายจาก Honda ที่เข้าเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ คู่มือต่างๆอยู่ในนี้หมดเลย ใบรับประกันฟิล์ม วี คู นะครับ นี่นะฮะ เนี่ยฟิล์ม วี คู เขาติดของดีด้วยนะเนี่ยนะ มีเคลือบสีพ่นกันสนิมนะครับ มีคู่มือต่างๆ คือผมให้ไปหมดเลยในนี้ คือเป็นประวัติมือเดียวนะฮะ เช็คไม่ยากนะประวัติพวกนี้ นี่เป็น book service ครับ จะบอกวันออกรถครับ เดือนเก้าปีสองพันเก้านะครับ แท้ๆ ปีศูนย์เก้าแท้ๆนะ ลูกค้าอยู่แถวสามเสนเองนะครับ เป็นตัว E นะ อี เอ เอส สี นี่ สีไว้ สีขาวนะ โอเค ไปดูในส่วนของไอ้ตัวนี้การ service นะฮะ แรกๆลูกค้าเข้าตลอดเลยนะครับ แล้วก็ล่าสุดเนี่ย ไม่ใช่ตรงนี้นะ จะมีอีกอันนึง อยู่ตรงนี้ อยู่ตรงนี้ครับ พอดีที่ศูนย์ไม่ได้ลงไว้ แต่ว่าดีที่ว่าลูกค้ามีตัวนี้แขวนที่พวงมาลัย ก็คือล่าสุดเนี่ย ที่เลขกิโลเมตร สี่หมื่นสี่พัน นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ตอนนี้มันเข้าผ่านมา ห้าพัน โลแล้วนะ ก็คือยังเหลือระยะอีก ห้าพัน โลนะครับ ก็ไม่แท้นะ เช็คได้ไม่ต้องกังวลนะครับ โอ้โห นะ ผมไปซื้อที่บ้านลูกค้าเนี่ยคือแบบ เออ เห็นคันนี้ตั้งแต่แรกนี่คือแบบ เท่าไหร่ก็ต้องเอานะฮะ ผมชอบนะ ส่วนตัวชอบ Civic เนี่ย ผมบอกเลยผู้ชายคนไหนก็ชอบ ดูดิ ไม่รู้จะติตรงไหนอะ ใหม่จริงๆนะ ไม่ต้องทำอะไรแล้วนะ ภายในเนี่ยต้องบอกว่าภายในอะใหม่นะครับ ภายนอกมีริ้วรอยเนี่ยมันเป็นปกตินะครับ นะ แต่ภายในเนี่ยโอ้ให้ ให้ใหม่เลยอะ ใหม่มาก เครื่องยนต์ครับ เป็นเครื่องยนต์ พันแปดร้อย นะฮะ ตัวนี้ก็เบนซิน ขับดีนะ ไม่จุกจิก ไม่เคยติดแก๊ส ไม่เคยซ่อมนะครับ เพราะว่าวิ่งแค่ สี่หมื่น โล ดูดิ โดยรอบเป็นไง พลาสตรงพลาสติกใหม่มากนะครับ เนี่ยดูดิ ใหม่มาก ไอ้ตรงนี้มันจะกั้น มันจะ แต่ไม่มีแกะ นี่ มาดูน็อตตรงนี้ก็ได้ ดูดิ แห้งสนิทนะ ดูภายนงภายในเห็นไหม สีเดิมๆ ไล่ฝากระโปรง รูสวยไหม มีติ๊กเกอร์ ติ๊กเกอร์สนิท ไม่มีรอยพ่นสีเลยเห็นไหม นี่ติ๊กเกอร์แอร์นะ นี่นะครับ ไล่ไปน็อต เนี่ยดูหัวโช้คต่างๆ เป็นไง แล้วคุณดูดิ อุปกรณ์ต่างๆ ยังมีแบบพวกแต้มสีเนี่ย เบรก เอ บี เอส เนี่ย ตัวนี้มี เอ บี เอส เห็นไหม เนี่ย คุณดูยางแท่นเครื่องต่างๆ คุณดูเครื่องยนต์นี่เลขเครื่องนะฮะ ใหม่ไหม ดูพลาสติกที่อยู่บนเครื่องอ่ะ ดูยังใหม่มากเลย ไม่มีแตกเลยตามท่อพลาสติกนะครับ คือชอบอ่ะนะ ผมชอบรถอะไรที่แบบนี้เท่าไหร่ผมก็ซื้อนะ ผมขายรถที่แบบหายากอ่ะ หาที่ไหนไม่ได้อย่างเงี้ยผมชอบนะ ก็ยังไงเนี่ย ฝากไว้ด้วยกับ Honda Civic คันนี้ ใครอยากรับคันนี้ไปดูแลต่อนะ เอาไปเลย สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ผมบอกเลยว่าผมซื้อมาแพงมากๆนะ แต่ว่าผมขายเพราะผมชอบจริงๆนะ ใครสนใจคันนี้นะ โทร ศูนย์ แปด เจ็ด สี่ สี่ ศูนย์ แปด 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 ดูรถที่โยรัชดาบายคุณแบงค์พระรามเก้า แยกผังเมืองศูนย์วัฒนธรรมครับ